ครับ ผมกินไปเที่ยวเดียวนอกนั้นนะครับเนี่ยยังไม่ได้กินเลยครับ ติดตามเรื่องดาวตลกน้องเต๋านะครับเนี่ยฉากนี้ พบกับน้องเบลกับน้องเต๋า จากท้องเรื่องแรงริษยา
หายเจอกันทุกคืนจะมาตกใจทำไมนะ เดี๋ยวร้องก่อนหวานๆสักหน่อย ผมนี่หรือ ชื่อไอ้กุ้ง มันก็ยุ่ง ธรรมัด วิชาดาบ ไม่สันทัด
อยู่เต็มหัว
มาอยู่
ตัวดีมากเลย
ที่วัด กับหลวงพ่อ
ใครเป็นใครให้รู้เลยนะ
ชื่อ คุณ
ไม่อยากจะบอกหนังสือไม่เปิดเลย
นิชกุ
มึงเป็นอะไร
ก่อน เดี๋ยวล่อซะ
เป็นอะไร
พระตีบ้าอะไรตีอะไรไม่ใช่พรเทพพันวี
อ้าวทำไมล่ะตอนนี้มาเรื่องนี้ทำไม
เดี๋ยวนี้มาร้องยาเป็นหนังกระติกงี้ ไวๆหน่อยดิ
ไวๆกว่านี้หน่อย
เอาไวๆหน่อย
ไวกว่านี้
คนดูได้ฟังกันสบายๆ
อ่า
มาตียืนงี้เอา ผมนี่หรือชื่อไอ้กุ้ง มันก็ยุ่งธรรมัด วิชาดาบไม่สันทัดมาอยู่ที่วัดกับหลวงพ่อ พ่อชื่อคุณพลตะเตะ ไว้ขนาดนั้นแล้ว
ไอ้มึงโมโหใครเนี่ย
โดนหน้าขาวน่ะ
แล้วเกือบโดนกูแล้วนะเมื่อกี้ นี่ ทำท่าจะต่อยกัน
ช้าขอโทษ
อย่างเงี้ย
ก็บอก ตีแบบพอดีพอดีแต่
เอาและใจใหญ่ เอาชาด้วย
ช้าเหนื่อย เหนื่อยแล้วมาตีทำไมก็ไม่รู้นะ
เอาว่าตีไว้ก็เหนื่อยดิ
เอาแบบพอดีพอดีแต่
กลาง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 
มาอยู่
กลาง
ที่วัดกับหลวงพ่อ
แล้วจบก่อนเนี่ย
พ่อชื่อคุณพล นิชกุ
อ๋อพ่อกู
ตอนนี้อายุ แกเยอะ แม้แกหัวล้านบ้านเบิกพอเพื่อนเจอเพื่อนมาล้อ ชีวิตของไอ้กุ้ง ใครใครก็มุ่งจะต้มยำไอ้กุ้งอยากสร้างวีรกรรมเหมือนกุ้งต้มยำขายต่อ ชีวิตไอ้กุ้งมันอยากจะดัง เหมือนกับหนังบนจอ บนจอ
มีเบยด้วย
ชีวิตของไอ้กุ้ง
จ้ะ
มันก็มุ่งแต่จะดัง แต่กลมคนชมไม่ช่างเพราะผมกำลังลูบหลอ
เก็บเสียงไว้ร้องกลางวัน
อยากเป็นลิเกวัยรุ่น อยากมีหุ่นเหมือนสอนราม
สุดยอด
ไปเล่นที่ไหน มาลัยก็งามแฟนๆติดตามติดต่อ ชื่อของไอ้กลมกำลังเกี่ยวข้าวเพราะว่ามีสาวๆติดกอง
พูดไปเรื่อยเปื่อยมึงหล่อมากเลย
กูไม่หล่อขนาดนั้นหรอกโว้ย
ไปเร็วไปไปไป ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับพี่สมพงษ์นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันพบกันครับที่ศูนย์โตโยต้า
ขอบคุณครับ